แอฟ ทักษอรบอกประโยชน์เรื่องทะเบียนสมรสให้คุณผู้ชายได้รู้ รีวิวจากผู้มีประสบการณ์จริงแอฟ ทักษอรตอบคำถามที่คุณผู้ชายที่สงสัยทะเบียนสมรส มีประโยชน์กับสามีไหม เป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมาก กับเรื่องทะเบียนสมรสเมื่อคุณผู้ชายเกิดคำถามว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของการจดทะเบียนสมรสจะตกกับผู้หญิง งานนี้แอฟ ทักษอรผู้เคยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ได้ออกมาแชร์ในรายการ แชร์ข่าวสาวสตรองถึงสิทธิประโยชน์ในการจดทะเบียนสมรส รวมไปถึงกฎหมายเรื่องสินสมรสว่าทั้งภรรยาและสามีได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง สิทธิในการที่เราจดทะเบียนสมรสไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะฝ่ายหญิงอย่างเดียว จริงๆแล้วทุกอย่างมันครึ่งครึ่งแม้แต่เวลามีปัญหาแล้วต้องแบ่งสินสมรสก็คนละครึ่ง แม้กระทั่งสิทธิมรดกว่ามีใบทะเบียนสมรส บุตรก็จะได้รับมรดกทันทีจะได้ไม่เกิดปัญหาหรือแม้กระทั่งการฟ้องเรื่องการคบชู้ ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะถูกฟ้องฝ่ายเดียวเพราะถ้าอีกฝ่ายเขาผิดคุณก็มีสิทธิฟ้องรวมไปถึงสิทธิอื่นๆก็จะได้รับสิทธิทันทีถ้าป่วยก็สามารถทำนิติกรรมแทนกันได้ ทักษอรเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีบิดาเป็นสถาปนิกชื่ออนุสรณ์ภักสุขเจริญ เดิมสะกดว่าอนุสรณ์ภักสุขเจริญ ส่วนมารดาชื่อวัชสา แอนเดอร์สันมีน้องสาวชื่ออมรวรรณภักสุขเจริญ ชื่อเล่นแอม ภายหลังบิดามารดาเลิกรากันอนุสรณ์สมรสใหม่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไขศรีภักสุขเจริญ ส่วนมารดาสมรสใหม่กับชายชาวอเมริกัน และอาศัยอยู่สหรัฐร่วมกับลูกคนเล็กด้านการศึกษาทักษอรสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาโรงเรียนพไทยอุดมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน และระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสมัยเรียนอยู่ใน มหาวิทยาลัยร่วมทำกิจกรรมเล่นละครเวที ร่วมสตาฟกีฬามหาวิทยาลัย และเป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครั้งที่ ห้าสิบห้า ทะเบียนสมรส อังกฤษ Marriage Certificate หรือ Marriage Line เป็นเอกสารทางกฎหมายเพื่อยืนยันสถานะการสมรสของบุคคลสองคน ให้มีสถานะเป็นสามีภรรยาหรือคู่ชีวิตให้เป็นไปตามหลักกฎหมายซึ่งทำให้การกระทำบางอย่างในทางกฎหมาย เช่น การกู้ยืม การครอบครองทรัพย์สินสมรสการครอบครองสินทรัพย์ต่อให้เป็นการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่จะมีผลผูกพันทั้งสองคนทันที สาเหตุการจดทะเบียนสมรสมีหลากหลายมาก เช่น การป้องกันการสมรสซ้อน การถือสิทธิ์ในการดูแลบุตร การลดหย่อนภาษีการกู้ยืม การเบิกประกันการเบิกสวัสดิการแห่งรัฐที่เกี่ยวข้องกับคู่สมรส การยินยอมให้รักษาพยาบาลสินสมรสมรดกเป็นต้น